โอเค
อ่ะคุณแน็ก
สวัสดีครับผม
เดี๋ยวที่เคยสัมภาษณ์ไปว่าเรื่องถูกโกงเงินไปตอนนั้นยังคาดหวังยังอยากได้คืนไหมคะเงิน
ฮะ โอ้โห ผมต้องบอกว่าจริงๆอ่ะในลึกๆบางทีมันก็คาดหวังอ่ะแต่ว่าสำหรับตัวผมอ่ะแม้แต่เรื่องตามยังขี้เกียจเลยอันนี้บอกไหมเพราะว่าไม่งั้นผมคงไปแจ้งความไปอะไรแล้วที่แบบว่าโดนก่อสร้างอะไรพวกนี้แต่เราก็ไม่ได้ไปทำเรื่องอะไรเลยใช่เรารู้สึกว่าตอนนี้เราพยายามแบบปรับชีวิตตัวเองตั้งใจทำงานให้ได้ดีกว่าอะไรเงี้ย
ไม่
เรื่องมันจำนวนเงินเท่าไหร่นะ
ไม่
โอ้คงแบบคงไม่ได้ระบุแต่ก็เยอะอยู่อะไรเงี้ยครับ
ล้านอ่ะ เป็นล้านใช่ไหมเนี่ย
เราไม่เสียดายเหรอคะทำอุตส่าห์ตั้งใจทำงาน
เออไม่เสียดายเลยหรือว่าโกงไป
คือผม
ไป
อาจจะบอกตรงแบบไม่ค่อยเสียดายเพราะว่าคือมันไม่ใช่เรื่องดีนะแต่ว่าผมอะใช้แบบเงินเสียไปกับอย่างอื่นอีกมากมายที่แบบเราใช้แบบทำงานมามันก็หมดแล้วก็เลยรู้สึกว่าแบบมันไม่ได้น่าเสียดายอะไรมากเลยแค่ว่ามันคงเป็นไม่ใช่เรื่องดีอะไรเงี้ยครับ
หรือว่าเป็นการทำบุญ
ไม่เราไม่ได้คิดเรื่องทำบุญหรอกเพราะว่าแบบมันก็นิสัยไม่ดีที่แบบมาทำอะไรกันอย่างเงี้ยแต่ว่าก็แบบมันทำอะไรไม่ได้ครับใช่
เราคิดว่าเราทวงแล้วยังไงก็ไม่ได้
อันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งด้วยนะเนื่องจากว่าอย่างสมมติที่โดนโกงก่อสร้างใช่ไหม
อืม
โอ้โหขนาดเรายังไม่ต้องไปแจ้งความเลยมีคนไปแจ้งเยอะแยะยังไม่มีใครได้สักคนเลยผมว่าแบบเลยไม่รู้ว่าแบบเราเอาแบบความคิดของเราตอนนี้มาพยายามปรับตัวเองแล้วตั้งใจทำงานให้ได้ดีกว่าอะไรเงี้ย
รูปแบบการรับเงินเราเปลี่ยนไปหรือยังคะแต่ก่อนเราต้องทำงานให้เสร็จแล้วกว่าจะรับเงินตอนนี้เราแบบครึ่งๆไหม
ตอนแรกอะเมื่อต้นปีเมื่อตอนนู้นเลยนะผมชอบไม่รับเงินเลยนะถามได้เลยผมไม่รับเงินจริงๆไม่ว่าจะเป็นอีเวนต์หรืออะไรสักอย่างผมจะชอบรับหลังงานจบไม่ว่าจะเป็นงานรีวิวอะไรเงี้ยผมจะไม่เอามัดจำก่อนแล้วเมื่อประมาณต้นปีเราลองแบบว่ารับมัดจำบ้าง
อืม
เราลองรับมาแต่ว่าปัญหาคือมันทำให้เราเครียด
อ๋อ
เพราะว่ามันเหมือนกดดันอะแบบว่าเราต้องทำงานให้เสร็จตอนนี้ตอนนี้อะไรเงี้ยเลยรู้สึกว่าตอนนี้เรากลับมาทำเหมือนเดิมคือผมจะไม่ได้รับเงินก่อน
อ่า
เพราะว่ามันแบบเรามาดูตรงที่แบบว่าเอ้ยตรงนี้ทำได้มั่นใจมาก
แต่แน็กไม่กลัวมันจะซ้ำรอยเดิม
ไม่กลัวครับไม่กลัวใช่แล้วก็ตอนนี้พยายามแบบว่าทบทวนว่าเราทำงานอะไรบ้างก็แบบแค่ไม่ลืมพอแล้ว
เออ เรียกว่าทำใจไหมแน็กถ้าเกิดว่าเราจะโดนโกงอีกทีหรืออะไรเพราะเรากลับมาระบบเดิม
ทำใจ ก็คงต้องระวังมากขึ้นอะไรเงี้ยครับใช่
ถ้าเขาดูอยู่อยากจะบอกอะไรเขาคนที่โกงเราก็บอกเขาด้วยเอา
เออมีฝากบอกอะไรอยากบอกไหม
ยังช่างครับบอกอะไรไม่ได้คงมีความสุขดีนะ
ไม่ขอให้เขามีความสุขเหรอ
ใช่ ใช้เงินให้สนุกนะ ไม่รู้จะพูดเลย
คือเราไม่ไม่มีอารมณ์โกรธ
ไม่
เออไม่โกรธไม่
เลยเหรอ
เออ
ไม่โกงเลย
เครียดอะไรเลยอ่ะ
ผมมาเป็นพวกแบบไม่ค่อยแบบโกรธอะไรอะไรเงี้ยพอโตมานะเราพยายามปรับนิสัยเราแบบไม่ให้มันแบบโกรธไม่ให้อะไรเงี้ยช่างมันอะไรเงี้ยใช่ครับผมใช่
เราไม่ควรจะโดนเอาเปรียบเรื่อยๆหรอไปตลอดเหรอคะ
เออเพราะว่าความใจดีเรา
ไอเรื่องพวกนี้เราโทษใครไม่ได้เลยต้องโทษตัวเราเองเลยนะฮะซึ่งแบบก็คงไม่ต้องแบบคิดอะไรมากถ้าแบบวันไหนเราเป็นคนยังไงก็เดี๋ยวเป็นนั่นเองนั่นแหละใช่ครับ
ช่วงนี้งานรีวิวเป็นไงยังแน่นเหมือนเดิมไหม
ผมตอนนี้จริงๆมีพวกงานรีวิวเยอะอยู่แต่ด้วยปัญหาที่ว่าแบบตอนนี้ผมติดหนังอยู่แล้วก็อยากให้มันแบบว่าจบเป็นอย่างๆก่อนแล้วค่อยกลับไปตั้งใจทำเป็นอย่างๆนะเพราะว่าแบบด้วยความที่แบบไม่ได้เก่งพอที่จะทำอะไรไปพร้อมกันได้อะไรเงี้ยครับ
อืม ก็คือรับน้อยลงแล้ว
ใช่ใช่ครับผม
ก็คือเลือกมากขึ้นไหมเนี่ย
ก็เลือกเราอยากเลือกแค่ว่าที่เราทำแล้วมันดีอะไรเงี้ยเราสงสารลูกค้าบางอันแบบถ้าเราแบบยัดเยียดทำเกินไปแล้วมันก็แบบไม่มีคนดูเงี้ยมันก็เป็นแบบสงสารลูกค้าเขานะอุตส่าห์จ้างเราอะไรเงี้ย
อืม อืม
คือเหมือนชีวิตเราโดนโกงทุกอย่างเราต้องไปทำบุญล้างอะไรอย่างเงี้ย
ผมอ่ะดันเป็นศาสนาคริสต์ด้วยนะก็เลยแบบไม่ค่อยได้ทำบุญอะไรเงี้ยส่วนใหญ่เราจะแบบช่วยเหลือแบบคนที่เราเห็นจริง ๆ มากกว่า แล้วก็แบบสัตว์เลี้ยงข้างถนนอะไรพวกเนี้ยเนาะส่วนผมว่าทำบุญล้างอะไรพวกนี้มันไม่ได้หรอกทุกอย่างมันผิดที่เราที่เราไม่รอบคอบเองอะไรเงี้ยมันก็ไปโทษใครไม่ได้
เรื่องนี้กล้าบอกคุณพ่อคุณแม่ไหม
คุณแม่ว่าไง
ตอนแรกก็ไม่กล้าบอกอะไม่ใช่เหตุผลอะไรเลยนะผมอายเขานึกออกไหมเพราะว่าแบบมันเป็นอะไรที่น่าอายที่แบบเขาก็เตือนเราแล้วบางทีอะไรเงี้ยแต่แบบเราก็ยังแบบว่าทำตัวแบบนี้อยู่อะไรเงี้ย
ไอ้ที่โดนโกงไปนี่เป็นงานรีวิวที่อาเธอร์ร่วมด้วยไหม
ไม่อันนั้นไม่มีปัญหาแล้วผมจ่ายตังค์มันแยกอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับผม
โอเคไหม
ขอบคุณทุกคนมากครับ